สวัสดีค่ะทุกๆคน โหรส่วนตัวนะคะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆของชาวราศีพิจิกกันค่ะ ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ กันนะคะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะ ของชาวราศีพิจิกประจำเดือนมีนาคมจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เดือนแห่งงานปังปุริเย่ แฮปปี้แบบสุดๆ การเงินมีโชคลาภ คู่พารวยสู่ความสำเร็จและความมั่นคงค่ะ มาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะ เดือนนี้จะมีโชค มีลาภในเรื่องของคู่ครอง คู่พารวยนะคะ ช่วงนี้ความวุ่นวายในชีวิตเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนอื่นๆเสียมากกว่าค่ะ เช่นคู่ครอง ญาติมิตรสหาย คนในบ้านในครอบครัวนั่นเองนะคะ หรือหุ้นส่วนทางธุรกิจ หัวหน้าเจ้านายเพื่อนร่วมงานก็เป็นไปได้ค่ะ ตามจุดที่คุณอยู่ณตรงนี้ลองเอาไปสังเกตดูนะคะ ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอยู่นั่นแหละค่ะ เหตุการณ์ในครั้งนี้จะนำพาให้คุณยกระดับไปอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ เพิ่มความมั่นคงให้กับชีวิตคุณมากขึ้นไปอีกค่ะ จะมีเรื่องแปลกๆใหม่ๆตื่นเต้นเกิดขึ้นกับตัวคุณในเดือนนี้ด้วยนะคะ มีความรู้สึกกระปี้กระเป๋า มีความหวังขึ้นมาอีกครั้งค่ะ หลังจากออกรบต่อสู้มายาวนานในช่วงที่ผ่านมานะคะ เดือนนี้จะแฮปปี้แบบสุดๆค่ะ แฮปปี้มากค่ะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต จะมีโชคมีลาภทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักด้วยนะคะ โดยเฉพาะความรักนี่แหละค่ะ ขีดเส้นใต้ไว้เลยค่ะ ดีสุดๆค่ะ แต่ว่าก็มีจุดที่ต้องเตือนชาวพิจิกเล็กๆน้อยๆอยู่นะคะ ช่วงนี้ความคิดไวกว่าแสงเลยค่ะ ความอยากได้ใครที่จะมีก็มากอยู่ด้วยค่ะ ความรุ่งหลงก็ค่อนข้างจะเยอะมากกว่าปกติค่ะ จะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ผิดพลาดได้ง่ายเลยนะคะ ก็ให้ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะ คิดมุมเดียวมากกว่า บางจุดบางมุมมองไม่เห็นภาพกว้างๆเลยค่ะ ต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะ ความมุทะลุดุดันของตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ บางปัญหาบางอย่างดูเหมือนคุณจะมุทะลุดุดันเกินไปหรือเปล่าคะ ดูๆไปไม่มีประโยชน์ที่ดีเลยนะคะ ยังสร้างเหตุให้มีวาทะปากเสียงด้วยค่ะ โดยเฉพาะคนใกล้ตัวคู่ครองนี่ด้วยนะคะ อีกอย่างคู่ครองหรือต่างเพศให้ราบนะคะ ไอเดียหรือความคิดใหม่ๆของเขา ก็ให้ชาวพิจิกสนับสนุนคนเหล่านั้นให้เต็มที่เลยค่ะ เพราะเขาเหล่านั้นจะนำพาซึ่งผลประโยชน์ตอบแทนอย่างมหาศาลในภายภาคหน้าด้วยค่ะ ชาวพิจิกคะ ไม่ได้อยู่ติดที่หรอกนะคะ จะได้เดินทางติดต่อนั่น ประสานงานนี่อยู่ตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ ติดต่อคู่ค้า คู่สัญญา คู่ธุรกิจเยอะแยะไปหมดค่ะ ยิ่งเดินทางมาก สังคมเปิดกว้างมากแค่ไหน โอกาสก็จะยิ่งเยอะมากเช่นกันค่ะ เจอแหล่งทำงาน ทำเงินใหม่ๆ รายได้ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ การงานในปักแรกของเดือน ไม่ค่อยจะแฮปปี้กับการงานสักเท่าไหร่หรอกค่ะ ไม่ค่อยที่จะเป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้สักเท่าไหร่ ไม่ปฏิปต่อ ไม่เป็นเนื้อเรื่องเดียวกัน ได้เข้าไปช่วยเหลืองานผู้อื่นที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเอง เข้าไป support งานคนอื่นด้วยนะคะ โดยเฉพาะคู่ครองคนในบ้าน เหล่าญาติมิตรสหายด้วยนะคะ ปักหลังของเดือนค่ะ งานปังมากค่ะ ปังปุริเย่มากๆค่ะ คนรอบข้าง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ใครที่เคยขัดแข้งขัดขาจะกลับกลายมาเป็นฝั่งเดียวกันแล้วนะคะ มาส่งเสริมสนับสนุนดีขึ้นกว่าเก่านะคะ ยื่นมือเข้ามาช่วยมอบโอกาสดีๆให้ตลอดค่ะ การงานจะได้พบหุ้นส่วนที่มีคุณธรรมที่ดีงาม ยิ่งจะบันดาลเงินทองรายได้ขยับตัวดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ มาแยกย่อยออกไปอีกนะคะ วันที่ หนึ่งถึงแปด มีนาคม ช่วงนี้ก็ยังสามารถทำมาหารายได้ได้ดีอยู่ค่ะ การงานก็ยังได้รับการสนับสนุนดีอยู่จากคนรอบๆข้าง แต่ก็มีความเครียดอยู่ในนั้นอยู่นะคะ ในบางช่วงบางตอนมีความอึดอัดใจอยู่ ในการรอผลรออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ มีการพูดคุยต่อรอง แสดงความคิดเห็นเจรจากันอยู่ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบห้า มีนาคมนี้ล่ะค่ะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สิ้นเดือนเลยนะคะ การงานจะพลิกตัวกลับมาดีมากๆค่ะ อะไรที่คุณรอคอยรอผลอยู่ตั้งแต่ช่วงปักแรกของเดือน จะมีข่าวดีในช่วงปักหลังของเดือนแล้วนะคะ ใครที่ติดต่องานไว้ หาสมัครงานไว้ ก็จะได้เริ่มมีโอกาสจะได้เริ่มทำงานใหม่ๆ ในช่วงจังหวะนี้แล้วนะคะ จะได้พบเจอแต่เพื่อนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ หุ้นส่วนใหม่ๆ เปิดกว้างมากขึ้นแล้วนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันนะคะ ปักแรกของเดือนยังสามารถจะปรับตัวขยับตัวได้ดีกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมามากกว่าค่ะ เพียงแต่ว่ารายจ่ายมันเยอะไปหน่อยนะคะ ของตัวเองไม่พอค่ะ พ่วงของคนอื่นมาด้วยนะสิคะ ได้ไปช่วยรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนรวมด้วยนะคะ แต่ดวงดาวท่านส่งเสริมยังสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ดีอยู่ค่ะ แบบสบายๆเลยนะคะ มีตัวช่วยดีและมีคนช่วยที่ดีด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ การเงินการทองในช่วงปักหลังของเดือน หาหาเงินได้คล่องมือมากค่ะ ได้เงินแบบง่ายๆ กว่าปักแรกของเดือนแน่นอนค่ะ มีตัวช่วยเยอะไปหมดนะคะ มีแบ็คหลังที่ดีมากๆค่ะ ถือว่าดีแบบสุดๆเลยนะคะ หลายคนหลายคู่จะได้ซื้อรถใหม่ให้คู่ให้แฟนด้วยนะคะ บางท่านบางคู่จะได้ซ่อมรถ รถเก่าให้คู่ครองด้วยค่ะ และก็มีหลายๆท่านต้องลงทุนทำธุรกิจร่วมกับคู่ครองด้วยนะคะ ก็เอาเป็นว่ากิจวัตรประจำวันที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนอื่นอยู่เสมอๆตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ จะได้ยื่นมือ จะได้ช่วยเหลือคอย support คนเหล่านั้นอยู่ ไม่น้อยและก็เรื่อยๆเลยนะคะ ก็สำรองเงินและจัดสรรปันส่วนให้ดีๆค่ะ มาต่อกันที่ความรักกันค่ะ คนมีคู่มีแฟนแล้ว ชาวพิจิกคะ อารมณ์ช่วงนี้เจ้าชู้อยู่นะคะ แม้แม้มีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ ต่างเพศรุมล้อม รุมเร้านะคะ หลงไหลได้ปลื้มเอามากๆเลยค่ะ ใครที่มีคู่มีครอบครัวแล้วต้องระมัดระวังให้มากๆค่ะ จะผิดศีลได้ง่ายๆเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ห่างไกลกัน ด้วยหน้าที่การงานที่เป็นตัวแปรหลักเลยค่ะ มองดูแล้วนะคะ มีต่างเพศเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะคนโสด มีคนคุยแน่นอนค่ะเดือนนี้ สำหรับผู้ชายไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะ แต่สำหรับท่านผู้หญิงจะได้เรื่องนะคะ โชคลาภสัตว์สองเท้าค่ะ หากยังไม่พร้อมให้ระมัดระวังป้องกันไว้ก่อนเลยนะคะ มีเกณฑ์เสียตัวมากแน่นอนค่ะ จุดนี้จะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละบุคคลไปนะคะ โดยรวมจะเป็นแบบนี้ค่ะ มีเกณฑ์แบบนี้นำพาให้เราไปอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะคะ ก็คิดว่าจะแค่เล่นๆหมาหยอกไก่ไม่ใช่นะคะ ไม่ได้มาแบบเล่นๆนะคะ ได้กินจริงๆ ได้เรื่องจริงๆนะสิคะ คนที่โสดไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะ ชอบมากกว่าเลยล่ะค่ะ แต่สำหรับคนมีคู่นี่ล่ะค่ะ ให้ระมัดระวังให้มากๆเลยนะคะ จะมีความสุขอยู่แป๊บๆ หลังจากนั้นชีวิตอย่าคิดจะหาความสุขได้เลยค่ะ ความวุ่นวายจะบังเกิดนับบัดนาวเลยนะคะ จากจะมีโชคลาภใหญ่จากคู่จะได้ระเบิดลูกใหญ่ๆแทนนะสิคะ ขอเตือนไว้ก่อนเลยค่ะ ชาวพิจิก มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะ ชาวพิจิกคะ เรื่องสุขภาพเดือนที่ผ่านมาเหน็ดเหนื่อยมากค่ะ ร่างกายก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงค่ะ ไม่ค่อยสู้ดีมากนักนะคะ เดือนนี้ร่างกายค่อนข้างจะแข็งแรงมากและสมบูรณ์มากค่ะ แต่ไปป่วยจิตแทนนะคะ ระมัดระวังด้วยนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดการปะทะคารมกับคนรอบข้าง โดยเฉพาะคู่ครอง หลีกเลี่ยงให้ไกลได้ยิ่งดีค่ะ จะเป็นการดีมากกว่าค่ะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ความรักก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เฮงๆเหมือนกับการงานการเงินเลยนะคะ คนที่มีคู่แล้วต้องระมัดระวังให้ดีๆเลยค่ะ ก็ได้เตือนกันข้างต้นแล้วนะคะ อารมณ์ของคุณและก็ความเจ้าชู้ประตูดินของคุณนั่นแหละค่ะ จะฆ่าคุณเองนะคะ หากตัดสองอย่างนี้ไปได้ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วล่ะค่ะ คนโสดเองจะได้มีอะไรตกถึงท้องแล้วนะคะ การเงินจะมีรายจ่ายเยอะอยู่บ้าง แต่ก็มีจ่ายเพื่อความมั่นคงของคุณทั้งนั้นค่ะ รายรับยังได้เรื่อยๆอยู่ค่ะ ปลายเดือนปังมากเลยนะคะ จะทำอะไรก็ตามใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกของตัวเองนำทางนะคะ เดือนนี้เซนส์แรงแม่นเวอร์ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีพิจิก ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้ากันค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ อย่าชะล่าใจไปค่ะ เวลาออกไปข้างนอกก็ยังต้องปิดแมสล้างไม้ล้างมือเวลารับประทานอาหารด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายกันค่ะ